สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Sakchai SC นะครับ วันนี้เราก็จะไป ขนดินมาถมหลังบ้านนะ ต่อเติมที่หน่อย บ้านเริ่มแคบแล้วนะทุกคนนะ มากับน้องปอ2คนกับเจ้าเมกา210 นะ เป็น6ล้อทรงใต้กระบะสูง วันนี้ผมก็มากับเจ้า Fuso หัวปลาดุก นี่เป็นดับ3วินะทุกคนนะ เราก็จะไปขุดดินจากสระฝั่งนู้นนะที่เรายังขุดไม่เสร็จอะมาถมหลังบ้าน เอาเป็นว่าไปเลยดีกว่าครับผมไหมครับ โอ้ยรถเร็วจังเลยครับ ขอขึ้นก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไม่แต่งอะไรเลยครับเนี่ย <laughs> บางฝุ่นยื่นก็ไม่มีอะ
อู้แรงเกินแรงเกิน
ฝั่งนี้ก็ได้นะ ปรับรถอีกก็ได้เปล่ามันเร็วเกินอ่ะ สัก120พอ
รถผมหมุนไม่หยุดครับ
<laughs> มันหมุนติ้วเลยนะ
หมุนไม่หยุดอะ
ปรับสัก120พอเปล่า
อันนี้มันได้125
5ตักก็พอละ นี่มากับเคส313 D2 GC นะ ตัว New Logo คันนี้ก็ขายนะครับคันละ100 10ล้อก็ขายครับคันละ100ขายทุกคันครับ ลำบากหน่อยนะ ตัว103มาตักใส่10ล้อนี่
ไม่แกะกล่องนะครับ
พอยืดแขนลงมาตรงนี้หน่อยก็ได้นะ ลึกๆเลย
ครับผม
นะครับผม
ดำปีเลยครับ
เพิ่งไปทำเครื่องมาครับ เพิ่งไปรีแมปมา
แล้วผมเสียงหวานๆนะครับ
<laughs> เสียงวีด คัน27ก็จอดนะวันนี้ ลูกรัก เดี๋ยวตักดินให้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งมานะครับ
ครับ
ไม่ได้มานานเลยบ่อนี้ หยุดไปเป็นอาทิตย์อะ
เป็นอาทิตย์อาจจะเป็นเดือนแล้วก็ได้
<laughs> อย่าพูดความจริงดิ มาเราขับรถไต่กันต่อนะ เหมือนจะต้องปิดคลิปอีกแล้วนะดันไม่ไปเลย ดันไม่ไปเลยเปล่า ดันโคตรยากอะ
เห็นไหมนะครับ
ครับผม ซิ่งมาได้หกล้อ มาเลย อย่าเลยอย่าเลย
ล้ำมาหนึ่งคัน
อีกได้อีกได้อีก จักเลย เออ อย่าเพิ่งเดินหน้านะดินมันลงช้าเนี่ยต้องขยับทีละนิดเนี่ย
โอ้โห
ไม่ต้องแล้วแหละ <laughs>
มันท้ายตกนะครับ
เออรถกับความ
ของ Fuso ไหนเนาะ สงสัยต้องวางยา Fuso แล้ว
<laughs> เดี๋ยวค่อยเอาไอ้รถไถพี่ไม้มาเล่นหน่อยนะไอ้คันเล็กอ่ะ
เอาไอ้คัน L36 แล้ว
แต่
เดี๋ยวรอเขาก่อนนะเขาเอาไปรับงานทุกที่อยู่
<laughs> ดันไม่ก็ไปในดินเลยเนี่ย แข็งมากเลย
เอาเกรดเดอร์ไปดันไหม
ถ้าได้แท็กเตอร์เนี่ยโคตรดีอ่ะ ดันทีเดียวหมดกอง
เราเอาแท็กเตอร์มาอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ซื้อไง <laughs>
เต็มแล้วนะครับ Fuso อะ
ครับผม
แต่ว่าใส่ถ่วงท้ายนิดนึง กลัวยกดำไม่ขึ้นเขาดินน้ำ นี่นะเดี๋ยวผมจอดรอ
ครับผม มาเลย
เออคันนี้มีกระจกหลังด้วย
มาเลยมาเลย เออ เดี๋ยวเป้ามาเอาอีกสักเที่ยวพอแล้วนะ
ครับผม
รู้ไหมทำไมเราไม่ได้มาขุดสารนี้นานอ่ะไม่มีที่เทดินอ่ะ
<laughs> ครับ ที่ขุดไปแล้วครึ่งเดียว
<laughs> ใช่ครับ
ดินจนล้นที่เก็บแล้วครับ
ในขนาดเทปากบ่อโคตรเยอะเลยนะ
ถมในวัดด้วยครับ
ยังไม่ได้ดันเลยครับตั้งแต่วันนั้น <laughs>
เมื่อวานเขา วิ่งทรายนะครับ เมื่อวานไม่วิ่งทรายไปส่ง
แต่
ไปก่อสร้างเอ้ยไอ้ร้านก่อสร้าง
ไม่ วิ่งหินวิ่งหิน หินใหญ่อะ
อ๋อ
ส่งสายงาน แบบนี้มันไม่มีนะหินใหญ่ มีเฉพาะแบบนั้น
แบบเมืองอะไร
แต่
แบบพี่ไม้ครับผม
โอ้ยเอ้ยเห็นนะเห็นนะเห็นนะ
ได้ไงครับผม
<laughs> เดี๋ยวจอดรอก่อนนะครับ โอ้หลายเที่ยวอยู่นะเที่ยว
ร้อยเที่ยวครับผม เลยครับ เอาฟอร์ดไปช่วยไหมครับ
มาเลยครับ <laughs> มาเลยมาเทเลย มาเทก่อนเลย เออ <laughs> ดันรถไถซะแล้ว อ้าวเดี๋ยวได้ดันนะ
โอ้
ดันกันเองแล้ว
อันนั้นก็ทนร้อนต่อไปนะครับไม่มีแอร์
แล้วตามจริงนะพี่ชอบแบบรถไถมีโรบานะโคตรชอบเลย
สายภาคใต้ครับ
แต่และต้องเป็นโรบาทรงนี้เลยนะทรงอื่นไม่ชอบอ่ะ แต่ถ้าอยากได้รถไถก็อยากได้แบบมีตู้แอร์นั่งสบายหน่อย
<chuckles>
เออ ไปแล้วไปจอดดีกว่า โอเคครับทุกคน นี่วันนี้ก็ถมได้เท่านี้นะ ไปขี่เที่ยวเอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ